นี่คือจะทำอะไรคะ
ค่ะ
จะทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้แกงค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นหมู
เดี๋ยวจะแกงคั่วสูตรใต้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้
ทำกับข้าวที่บ้านริมคลอง
พี่พีท ไอไอไอเนื้อที่ว่าอยู่ข้างตับเนี่ยเขาเรียกอะไรมันอ่ะ
สวัสดีค่ะ ลง YouTube นะคะ สวัสดีค่ะพี่คิง นี่คือเจ้าภาพในทุกงานนะคะ นี่คือคู่แฝดนะคะ คู่แฝดของคุณน้ำเพชรนะคะ โอเค แล้วก็ ก็จะทำอย่างนี้นะ นั่นคือพี่ลูกเป็ดนะคะ ที่ ทำส้มตำอร่อยมากพี่คนนี้ แล้วก็พี่พิษนะคะ ก็มีคุณน้ำเพชร แล้วก็มีพวกเด็กๆนะคะ ค่ะ
พี่เวิร์นหยิบขวดน้ำปลามาให้หน่อยลูก
พี่ตุ๊กหนูขอโทษนะหนูไม่กินของพี่ตุ๊กอ่ะ
จ้า
หนูขอโทษนะป้าไม่เสร็จแล้ววันนี้
นี่คือจะทำอะไรคะ
ทอดปลามิ้นปลาทรายค่ะ
เขามีอะไรนะคะพี่พีช
ปลาทรายปลา
นี่
กำปลา
ทอดทราย
อ๋อ ทอด นี่คือทอดฮอทดอก
เราคันเล็กก็ได้ เพราะว่าดูดิ
<laughs>
เสียเมื่อกี้พี่เสีย
สาวสาวสวยสวยเพ
ตั้งใจขับรถนะคะ
ค่ะ นี่คือเจ้าแพรพลอยที่เป็นเจ้าของ
เจ้าของวันเกิดที่รอบที่แล้วนะคะ
อ่า <laughs> ง้อ
ไอ้แก
นี่คือก็จะเป็นพี่กุ้งนะคะ
นี่มีน้องมาทำ YouTube ให้ด้วยนะคะ น้องสาวคนสวย ป่าตุ้ยก็มาด้วยนะ ไม่ทันนะคะ ได้เลยพี่ เดี๋ยวน้องจะพาพี่ไปดูน้องๆไอ้น้อง
เจ๊คะทำอะไรคะ
ค่ะส้มตำยั่วๆจ้า
ทำไมไม่ถ่ายตอนเทของเธอ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ มันเป็นสูตรของเรา
แต่
แก่เลยเอาวาง
ต้องตำไปตำต้องตำมาหุ้งไปนู่นหรอ
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนได้จ้ะ
เป็น
ที่ไหน
ที่
ดี ไอ วาย เปล่า ดี ไอวาย
ใช่ดีไอวาย
อยู่ไหน ดี ไอ วาย อยู่ไหน
โลตัสละไม
รู้ได้ไงว่า ดี ไอ วาย อยู่นั่น
แม่เคยพาหนูไปซื้อเหลาที่มันเป็นรูปค้อน
แล้วแล้วคิดว่าหนึ่งพันเนี่ยแม่จะให้ง่ายๆหรอ
ให้ง่ายๆเพราะแม่บอกแล้วว่าได้เลย
ไม่ได้เรา
ได้สิ
เราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน เราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน
อ่ะนี่ให้เธอจับอันนี้เลย
อ่า
ถ้าไม่ให้ตังค์
โอ้โห ยั่วมากจ้าทั้งคนทั้งส้มตำนะคะไอ้ยะ
มาแล้วค่ะ ค่ะ
ถ้าอีกวันอาทิตย์ต้องใส่ตรงนี้
เราวันอาทิตย์ด้วยกัน
แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกหรือบอก
เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ไม่พลอยมันไม่พลอยมันไม่เคยเจอคนที่เล่นมันจะเล่นกับพี่มันจะเล่นกับพี่ที่ก็
มาเป็นเป๊
<laughs>